ค่ะนักเรียนวันนี้เราก็มาทบทวนในหน้าที่ 5 กันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการแสดงวิธีหาผลบวกของจำนวนคละ การแสดงวิธีหาผลบวกของจำนวนคละเนี่ยนักเรียนได้เรียนมาแล้วถูกต้องไหมคะซึ่งมีการหาด้วยกันเนี่ย2วิธีซึ่งวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนหาเพียงวิธีเดียวทำแค่วิธีที่1นะคะหน้า5เนี่ยมีทั้งหมด3ข้อคุณครูจะทำข้อ1ให้ดูเป็นตัวอย่างฉะนั้นข้อ1คุณครูยกให้เป็นตัวอย่างเลยนะคะถ้าเขียน ex <coughs> คือตัวอย่างให้ใช้ปากกาสีอะไรคะปากกาสีแดงเก่งมากค่ะวิธีทำตัวอย่างที่1อันดับแรกนะคะลูกทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนนะคะคือการลอกโจทย์นั่นเองค่ะ2เศษ1ส่วน3ให้นักเรียนเขียนเส้นเศษส่วนให้ตรงกับเส้นบรรทัดเก่งมากค่ะต่อไปเครื่องหมายบวกนะคะ1เศษ3ส่วน4ใส่เท่ากับเลยนักเรียนคะนักเรียนจะเห็นว่า หนังสือเนี่ยเขาให้นักเรียนมายาวมากเลยเขาให้เส้นนักเรียนมายาวฉะนั้นนักเรียนใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะลูกเราก็ใช้บรรทัดแรกให้เต็มบรรทัดเลยค่ะต่อกันเลยนะคะสำหรับวิธีที่1เราจะเปลี่ยนเจ้าจำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินนั่นเองค่ะการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินคุณครูก็สอนไปแล้วถูกต้องไหมคะงั้นเราไปดูกันว่า ทำอย่างไรเรามาดูค่ะ การทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินไม่ยากเลยค่ะนักเรียนมาดูวิธีทำค่ะ วิธีทำนะคะ เดี๋ยวขยับนิดนึงอ้าวมาเต็มจอเลยค่ะเราจะใช้ตัวส่วนค่ะตัวส่วนเมื่อสักครู่2เศษ1ส่วน3ถูกต้องไหมคะ2เศษ1ส่วน3ตัวส่วนนี่เลยค่ะเลขอะไรคะตัวส่วนเลข3ค่ะเขาบอกเอาตัวส่วนตั้งแล้วก็คูณกับจำนวนเต็มนะคะเรามาดูว่าจำนวนเต็มคือเลขอะไรคะนี่ไงจำนวนเต็มเจอแล้วคือเลขอะไรลูกเลข2เดี๋ยวเราจะต้องเอา3คูณกับ2แล้วเราก็เอาไปทำอะไรกับเศษคะลูกเอาไปบวกเศษถูกไหมคะนี่ไงเศษเจอแล้วก็คือเลข1นั่นเองและเขาก็บอกว่าให้เราใช้ส่วนตัวเดิมส่วนตัวเดิมดูซิในจำนวนนี้ตัวส่วนตัวเดิมเลขอะไรคะลูก โอ้โหเก่งมากค่ะก็คือเลข3นั่นเองเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ2เศษ1ส่วน3เท่ากับ เห็นไหมลูก ส่วนคือเลข 3 คูณจำนวนเต็มคือเลข 2 วงเล็บบวกเศษคือเลข 1 ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก 3 คูณ 2 ได้ 6 ถูกไหมคะ 6 บวก 1 เป็น 7 ใช้ส่วนตัวเดิม ส่วนตัวเดิมก็คือเลข 3 ข้อนี้ก็จะได้เท่าไหร่คะ เศษ 7 ส่วน 3 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเศษ 7 ส่วน 3 ต่อไปอีก 1 ที่เอามาบวกกัน เขาให้เราบวกกับอะไรคะลูกเราได้เศษ7ส่วน3แล้วนะคะ เท่ากับ2เศษ1ส่วน3เท่ากับเศษ7ส่วน3ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นเศษเกิน โอเคไหมคะงั้นเราไปเขียนไว้ก่อนค่ะ เขียนอย่างไร เขียนอย่างนี้เลยค่ะ เท่ากับเศษ7ส่วน3บวกรอไว้เลยลูก ตัวต่อไปที่เราจะทำคืออะไรคะ ตัวต่อไปที่เราจะทำคือ1เศษ3ส่วน4ค่ะ เราไปหากันค่ะ เจ้า1เศษ3ส่วน4เอาละค่ะ ตัวส่วนคือเลข4จำนวนเต็มคือเลข1ถูกต้องค่ะ บวกเศษคือเลข3ฉะนั้น4คูณ1ได้4ถูกไหมคะ4บวก3เป็น7ค่ะ ส่วนตัวเดิมก็คือเลข4เราก็จะได้ออกมา1เศษ3ส่วน4เท่ากับเศษ7ส่วน4เอาละค่ะ เราไปเขียนคำตอบกันค่ะ ก็จะได้เศษ7ส่วน4ตรงนี้เรามาถึงสิ่งที่เราจะต้องทำให้อะไรเท่ากันคะ เราถึงจะบวกลบกันได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้เอ่ยเก่งมากค่ะ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเองค่ะ งั้นเรามาทำตัวส่วนให้เท่ากันเลยจ้ะ ทำยังไงดีนะ ตัวส่วนถึงจะเท่ากันได้ ให้นักเรียนใช้ปากกาแดงนะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะสลับสีเพื่อให้เห็นชัดขึ้นแล้วกันนะลูกนะ ก็เราก็คูณไขว้เลยนะ3กับ4ใช่ไหมลูก3กับ4เท่ากันไม่ได้เลย มันเป็นเลขที่แบบว่าใกล้กันแค่1เท่านั้น ฉะนั้นคูณไขว้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็นเศษ7ส่วนอะไรคะลูก ส่วน3คูณกับอะไรคะ เศษ4ส่วน4นั่นเองค่ะ แล้วบวกกับเศษ7ส่วนอะไรคะลูก ส่วน4คูณกับอะไรคะ เศษ3ส่วน3คุณครูคะเส้นเศษส่วนไม่ตรงกับเส้นบรรทัด โอ้จริงด้วยลบก่อนปึ๊บเราก็ขีดใหม่นะคะ เอาให้ตรงกับเส้นบรรทัดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเขียนลงมาปุ๊บแล้วมันเกิดการแบบเขียนไม่พอ เดี๋ยวเขียนไม่พอค่ะคุณครู ดังนั้นคุณครูอนุญาตให้นักเรียนไม่จำเป็นต้องใส่ เครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันก็ได้นะคะลูกงั้นเรามาใส่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันไม่พอนะเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะนักเรียนจะได้เห็นกันชัดๆบรรทัดที่1เป็นสีแดงนะพอบรรทัดที่2เป็นสีน้ำเงินพอบรรทัดที่3เรากำลังหาคำตอบแล้วค่ะ7คูณ4ได้เท่าไหร่คะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4เก่งมากค่ะ7 4ใส่เท่ากับค่ะ28ค่ะเดี๋ยวคุณครูสอนแบบนี้เลยนะคะบวกค่ะบวก7 3 21ค่ะ แล้วเราก็ใส่รวดเดียวเลยค่ะส่วนรวดเดียวเลยก็คือ4คูณ3กับ3คูณ4เนี่ยได้เท่ากันก็คือ12นั่นเองคุณครูคะทำไมใส่รวดเดียวเลยคะ ก็เจ้าตัวส่วนใช้ส่วนตัวเดียวกัน12เหมือนกันนะคะบวกลบกันได้เลยค่ะมาค่ะเรามาบวก28บวก21เอา หลักหน่วยบวกกันก่อนเอา8บวก1ก่อนนะคะ8บวก1ได้เท่าไหร่คะหลักหน่วยอยู่หลังสุดถูกไหมลูกได้9ค่ะ โอเคครูขาใช้ปากกาสีเดิมสีม่วงค่ะ เอ๊คุณครูนี่ เลี้ยงพลายกระซิบหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ8บวก1ได้9นะต่อไป2บวก2เป็น4ค่ะส่วนอะไรคะลูกส่วน12จบไหมไม่จบเพราะอะไรคะเขาบอกว่าแล้วตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำและจำนวนคละแสดงว่าถ้าไม่อย่างต่ำก็ต้องเป็นจำนวนคละซึ่งเรามาดูแล้วเนี่ย ไอ้เจ้า49เศษ49ส่วน12เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะลูกเศษเกินใช่ไหมคะเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละทำอย่างไร เศษเกินทำอย่างไรให้เป็นจำนวนคะ เศษ49ส่วน12เราก็เอามาหารค่ะ หมายความว่าเราเอา49ตั้งแล้วหารด้วย12แบบนี้เลยค่ะลูก12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48นะคะเราก็จะได้12 4 48ถูกไหมคะ9ลบ8เหลือ1อะไรที่เหลือเราเรียกว่าอะไรคะ เศษนั่นเองค่ะอะไรที่หารได้เราเรียกว่า จำนวนเต็ม ในเมื่อเราได้จำนวนเต็มจำนวนเต็มจะอยู่ข้างหน้าเศษจะอยู่ข้างบนส่วนใช้ตัวเดิมก็คือ12 <coughs> ฉะนั้นเราก็จะได้ เจ้าเศษ19ส่วน12เนี่ยออกมาเป็นอะไรคะ4เศษ1ส่วน12ค่ะเราไปตอบกันเลยค่ะเท่ากับ4เศษ1ส่วน12แล้วเราก็ทำการ ANS ค่ะตอบเลย ตอบเท่าไหร่คะ4เศษ1ส่วน12นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ครูทำให้นักเรียนดูนะคะเป็นไงคะนักเรียนดูแล้วเข้าใจไหมเอ่ยวันนี้การบ้านของนักเรียนเยอะมากลูกก็คือข้อ2กับข้อ3ให้ทำวิธีที่1ก็คือวิธีนี้นะคะให้เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะแล้วทำตัวส่วนให้ทำไมกันคะทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วก็จึงมาบวกลบเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้นักเรียนทำอะไรคะลูกให้นักเรียนตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ก็ทำให้เป็นจำนวนคละนั่นเองนะคะพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อในหน้าที่6และทำวิธีที่2กันค่ะคุณครูสัญญาว่าวิธีที่2จะง่ายกว่าวิธีที่1อย่างแน่นอนแต่วันนี้นักเรียนฝึกทำวิธีที่1ก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้มาทำวิธีที่2กันค่ะวันนี้นะคะลาไปแล้วอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ